ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมพวกผมโซดอนหันเดอะซีรีส์ มื้อนี้ สายเดียวพี่น้องสายเดียวมาคนเดียว ไปเฮาสิพาไปตกปลาทะเล ไปครับผมไปเบิ่งนำกัน มื้อนี้วันหยุดพี่น้องวันหยุด เรื่องการถ่ายการถ่ายงานเฮาก็บ่ค่อยได้ไปไสพี่น้องเพราะว่า มันช่วงโควิดพี่น้องเฮาไปหากันมันก็ยาก เขาแก่เขาเจ้าก็บ่อยากให้ไปหากัน มันย้านติดโรคติดหยังกันนะ ไปครับผม ไปนำกันไปเบิ่ง หาอยากหากินวันหยุดครับผม ไปพี่น้อง มาฮอดแล้วครับผม เบิ่งเขาเจ้ามาตกคนมาหลายครับ เต็มเลย นี่พี่น้องมันเป็นปากน้ำ ฝั่งนู้นเป็นทะเลพี่น้อง ไปครับผมเดี๋ยวเราจะพาไป ตกปลา ไปเบิ่งนำกันว่าเราสิได้บ่แต่ว่าเราสิตกแบบเงียบๆเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับผม พี่น้องต่อสิ่งอยู่ ชิวๆชิวๆ เรียบร้อย พี่น้อง นี่ปลา นี่ตัวปลา วันหยุดพี่น้องวันหยุด ใส่น้ำกัน กินดีพี่น้อง ปลายังบ่รู้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ทอดแซ่บ ปลาน้อย ปลาหลายหลายพี่น้อง หลุดพี่น้องหลุดมือ น้ำเริ่มขึ้นแล้วพี่น้องพี่ ขึ้นฮอดพี่แล้ว กินดีดี ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ นี่ พี่น้องคนบักอย่างหลายเลย เกาหลี ไปอีกจักหน่อยเราก็กลับแล้วครับผม ทะเลทะเลเดี๋ยวสิลงที่อยู่ให้เด้อพี่น้องเอาไปทอดแซ่บอย่างคัก
한번 꺼내봐야지.
ได้คือเก่านับแต้มหนึ่ง นี่พี่น้องเบิ่ง นี่ ผลงานเรา ได้หลายแล้วพี่น้อง เราเอาหลายบ่ได้ มีแต่เกาหลีหลายครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยเราจะไปรวมยอดให้เบิ่งเดี๋ยวผมตกอีกจักบาทกันอย่าเข้า
개밖에 없어. 개밖에 없어.
นี่ใส่ฮอตรอบ มันฮอดก็ได้ตัวเดียวนึง
던지기 전에 새우 좀 넣어볼까? 어차피 새우 안 쓸 거니까.
บ่ได้หยังเลย รอเพิ่นก็ได้ ไปพี่น้อง เดี๋ยวพาไป เบิ่งรวมยอดข้างบน นี่พี่น้อง นี่นะครับผมผลงานของเราวันนี้ ปลาน้อยปลาน้อย เขาเอิ่นปลายังบูพี่น้อง ไปครับผม กลับบ้านแล้ว พักผ่อนกลับไปพักผ่อนครับผม ไปแล้วครับผม คลิปหนังเจอกันไหมพี่น้อง หาอยากหากินแบบบ้านๆในเกาหลี หากินข้าวกินน้ำกันพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยพี่น้องหากินแบบบ้านๆในเกาหลี ไปแล้วครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ไปแล้วครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ กินแบบบ้านๆในเกาหลี